สวัสดีค่ะ ขนมตาล channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่ตาลจะมาชวนน้องๆทำราเมงทานกันค่ะ อันนี้เป็นราเมงนะคะ หรือว่าขนมญี่ปุ่นของเล่นที่เราทำเองนะคะ แล้วก็ทานได้นะคะ จะออกมาหน้าตาเป็นราเมงหรือเปล่า แล้ววิธีการทำอย่างไรนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันเลยค่ะ ราเมง นี่นะคะเซตราเมงที่เราจะทำในวันนี้ ด้านหลังของซองก็จะเป็นวิธีการทำนะคะ อันนี้จะมีวิธีการทำเยอะหน่อยนะ ดูแล้ว มีความวุ่นวายอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าราเมงนี่มันจะออกมาเป็นแบบ อย่างนี้ไหมนะ เซตราเมงของพี่ตาลนะคะห่อเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากเลย ในซองจะได้ทั้งหมดนะคะ จะขอเปิดวิธีการทำไว้ก่อน ซองใหญ่หนึ่งซอง สีส้มนะคะ แล้วก็ซองน้ำตาล ซองสีออกแดงนะคะ แล้วก็เป็น อันนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ย อ๋อ น่าจะเป็นถุงที่เอาไว้ทำเส้นหรือเปล่า เส้นราเมงนะ อันนี้เป็นกัมมี่เอาไว้ปั้นนะ นี่ ตัวนี้เอาไว้ปั้นได้นะ ต้องล้างมือก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำเซตนี้ แล้วก็ถ้วยนี้ก็จะมีบอกให้นะ ก็ต้องใช้น้ำด้วย เดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ ดูวิธีการทำแล้วนะคะ ซองนี้นะคะก็จะเป็นตัวน้ำซุปเลย แล้วซองนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำเส้น ที่เราต้องเอามาบีบใส่ในนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นไส้ของ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นเกี๊ยวอ่ะ มีตามในรูปนี่นะ นี่ตัวนี้ไส้ของตัวนี้นะ ก่อนอื่นเราต้องตัดพิมพ์ก่อนนะ ตรงนี้ ออกนะคะ เป็น3ส่วน เรามาทำตัว แป้งเกี๊ยวนะ อันนี้นะเราต้องเอามาไว้ทำตัว2ชิ้นนี้ด้วยนะ เราต้องเผื่อให้เขาด้วย ตัวไข่ ใหญ่ไปหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวขอยืดออก ให้มันใหญ่ใหญ่ ก็ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะเหมือนแป้งมันจะไม่พอ โอ๊ย ถ้าไม่พอเดี๋ยวมันจะไม่ได้ตรงลายมันไง นั่นแหละคือเราต้องใส่ไส้มันเข้าไปนี่นะ ไส้มันเป็นเหมือนเป็นผงๆเป็นเหมือนผงนะคะ นี่ประมาณนี้เฮ้ย มีเขียวๆด้วยอ่ะ <laughs> น่ารักดีนะคะ นี่นะ ได้แล้วแล้วก็ห่อยังไงเอ่ย โอ้ย โอ้โหชิ้นใหญ่มาก เกี๊ยวพี่ตาลเฮ้ย พี่ลึกเนี่ย ได้หนึ่งชิ้นแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยววางไว้ก่อน โอเค พักไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราใส่ ตัวไส้มัน แต่อันเมื่อกี้ใส่ไส้น้อยมากอันนี้ใส่เยอะนะมันเหลือ เดี๋ยวไปแกะใส่อีกนะไม่เป็นไรโอเค เฮ้ย อุ๊ยจิ๋วมาก <laughs> นี่ได้แล้ว ก็น่ารักดีนะเล็กๆ <laughs> อุ๊ยเห็นไหมพอใส่เยอะแล้วไส้ทะลัก ได้มันหนึ่งสองจีบ ได้สองอันแล้วนะ นี่ แล้วก็เป็นซองนี้นะซองน้ำตาลนี่คือตัวน้ำซุป ราเมงจิ๋ว พี่ตันอยากให้เขาอะ ทำตัวราเมง ทำขนมญี่ปุ่นเนี่ยให้มันเป็นแบบรสชาติของเขาเลยได้ปะ อยากชิมอะ <laughs> อย่างสมมติทำ เซตทาโกยากิก็เป็นรสทาโกยากิเลยอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยจริงๆแล้วน้ำซุปเขาให้ใส่ไปในนี้เนาะ อ่ะใส่เข้าไป เราก็ลืมไป มันไม่ละลายติดถ้วย นี่เลย นี่ก็คือ น้ำราเมงของเรานั่นเอง กินแบบเยลลี่มากๆแล้วก็ใส่ซองนี้อันนี้คือตัวทำเส้นนะซองสีส้ม ป๊าบอันนี้มันจะเป็นเหมือนเนื้อเจลๆแบบทำเส้นนะ เนื้อแป้งๆหน่อยไม่ใช่เนื้อเจลๆเทหมดแล้ว คน ให้ละลายนะแล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่ตัวซองนี้แล้วก็บีบ ลงไปในถ้วยน้ำซุป นี่เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวคนก่อน มันจะเป็นแบบเจลลี่เยลลี่นิดนึง พอได้แล้วนะนี่เดี๋ยวเราจะบีบ เส้นกัน ออกมาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาบีบเส้นกันเลย เดี๋ยวมาดูนะว่ามันจะออกมาเป็นเส้นหรือเปล่า ได้อยู่นะ เป็นเส้นออกแนวเส้นเล็ก อันนี้จริงๆแล้วทำบะหมี่นะบะหมี่ เฮ้ยดีสนุก จะเต็มชามแล้วนะ แน่ <laughs> หมดแล้ว ได้มาแบบนี้เลยเป็นเส้นราเมงนะคะอยู่ในน้ำซุป โอ้โห เก๋ไก่มากๆเดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วยเจ้าไข่ดีกว่า จริงๆเราให้ใช้แบบ อันนี้บีบลงไปให้มันมีความเหลืองๆอยู่นะ นิดนึงอ่ะ ยังจะพอเหลือ เฮ้ยได้ไหมอ่ะ จมน้ำไหมอ่ะ แล้วก็ไข่ จิ๋วๆของเรา ตกแต่งนะ <laughs> นี่เดี๋ยวเรามาลองดูเส้นมันเนี่ยนะ เฮ้ยดูเส้นมันดิ กอดกันเลยอ่ะแบบ น่ารักดีนะ สำหรับขนมญี่ปุ่นเซตนี้นะ พี่ตาลก็รีวิวออกมาแล้ว นี่ ได้ราเมงจิ๋วๆนะ น่ารักมากๆเลย แบบเล็กมาก จิ๋วมาก กินไม่รู้เลยรสชาติเป็นยังไง มันมีแต่น้ำตาล มีแบบหวานๆทั้งนั้นเลยนะ คัมมี่ตัวนี้ นี่อันนี้เป็นเกี๊ยว เล็กจิ๋วๆเลยนะ สนุกมากเลยนะคะสำหรับขนมญี่ปุ่นชุดราเมงนี่นะ พี่แตนก็ทำออกมาแล้วนะ สนุก แต่ยังไม่ได้ชิมนะว่ารสชาติเป็นยังไง รู้เลยว่ามันต้องหวานๆแน่เลย เดี๋ยวเอาไว้ กินกับวันใหม่แล้วกันนะ เดี๋ยวรอวันใหม่กลับจากโรงเรียนก่อน นี่พี่แตนก็แอบรีวิวขนมก่อนเลยนะ ราเมงจิ๋ว สนุกมากนะคะ ยังไงคลิปนี้พี่แตนก็ต้องขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ได้ราเมงถ้วยเล็กๆมานะคะ วันนี้ก็ขอใส่แว่นรีวิวของนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าตาเจ็บอยู่ บ๊ายบายค่ะ น่ารักไหม <laughs> ค่อยชิมนะ